ข้อต่อที่ผมได้ออกแบบลองปริ้นจากขวดน้ำแต่ว่ามันไม่สำเร็จเส้นพลาสติกมันดันติดเครื่องปริ้นซะก่อน มันก็เลยออกมาได้แค่ครึ่งเดียว แล้วผมได้ไอเดียนี้มาจากไหน ก็ได้มาจากช่องนี้เลยครับ ซึ่งผมก็อยากทำข้อต่อที่สามารถเสียบเข้าเสียบออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องยิงสกรูยึด ผมก็เลยได้ลองออกแบบให้หน้าตาคล้ายๆกับในคลิป แล้วลองปริ้นออกมาดูครับ แต่ว่ามันจะมีรูเสียบแค่สองรู ถ้าจะต่อเป็นกล่องหรือโครงจริงๆ อย่างน้อยมันก็ต้องมีช่องเสียบสามทางครับ ผมก็เลยต้องมาออกแบบใหม่ จนได้หน้าตาข้อต่อแบบนี้ออกมา ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือเน้นความแข็งแรง ผมก็เลยได้ทำให้มันมีคานรับน้ำหนักแบบนี้ด้วย แล้วผมก็อยากรู้ว่าถ้าใช้ขวดน้ำเอามาทำเป็นเส้นปริ้นท์มันจะปริ้นข้อต่อได้หรือเปล่า ก็เลยต้องมาทดลองทำจริง แล้วก็ได้ใช้ที่ตัดขวดที่ผมออกแบบมา เอามาตัดขวดให้เป็นเส้นเหมือนเดิม เราก็จะได้เส้นพลาสติกแบบนี้ครับ จากนั้นก็เอาไปรีดให้มันเป็นเส้นกลม เพื่อที่จะเอาไปใช้ในเครื่องปริ้นสามมิติได้ โดยเส้นที่ได้จากขวดน้ำหนึ่งขวดจะได้แค่ประมาณหกกรัมเองครับ ซึ่งมันน้อยมากๆ ถ้าเอาไปปริ้นชิ้นงานใหญ่ๆอย่างข้อต่อแบบนี้ ที่ใช้เวลาปริ้นนานมากๆ สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆเลย ทำให้ต้องใช้ขวดเยอะประมาณเกือบ ยี่สิบ ขวดได้ แล้วอีกอย่างผมก็ต้องมานั่งคอยใส่เส้นพลาสติกทีละเส้น ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ต่อเส้นให้เส้นมันยาวล่ะ ตอนนี้การต่อเส้นสำหรับผมมันยังไม่ค่อยเสถียรครับ ตรงส่วนที่มันเป็นรอยต่อ มันชอบทำให้เครื่องติดปริ้นเส้นไม่ออกบ่อยมากๆ ผมก็เลยมาคอยเปลี่ยนใส่เส้นเองดีกว่า ในตอนปริ้นช่วงแรกๆ หน้าตามันก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยครับ แต่พอใกล้จะปริ้นเสร็จ เครื่องมันปริ้นเส้นไม่ออกซะงั้น ขนาดผมคอยมาเปลี่ยนเส้นเอง เส้นมันยังติดเลยครับ แล้วถ้าต่อเส้นให้ยาวกว่านี้ เครื่องมันก็จะปริ้นเส้นไม่ออกยิ่งกว่าเดิมอีก ครั้งนี้ผมปริ้นเส้นจากขวดน้ำไม่สำเร็จ ขอยอมแพ้ไปก่อน แล้วอีกอย่างเส้นพลาสติกจากขวดน้ำมันก็ดูเปราะไม่ค่อยเหนียวแข็งแรง มันน่าจะรองรับน้ำหนักได้ไม่ดีแน่ๆ ก็เลยต้องใช้เส้นพลาสติกที่ได้มาเอามาปริ้นแทน หน้าตาข้อต่อของจริงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ส่วนตัวโครงที่ใช้กับข้อต่อ ผมจะใช้เป็นแท่งไม้สน ขนาดก็สองคูณสองเซนติเมตรครับ การประกอบก็ง่ายมาก แค่ใช้ค้อนค่อยๆเคาะไม้เข้าไป แล้วแท่งไม้มันก็จะเข้าไปสุดแบบนี้ครับ ส่วนเวลาดึงเราก็จะดึงแท่งไม้ไม่ออกครับ เพราะว่าผมได้ทำช่องให้มันมีขนาดฟิตและแน่นมากๆ และเวลาถอดไม้ออกจะทำยังไง นี่เลยครับ ผมก็ได้เจาะรูเอาไว้แล้ว แล้วก็แค่หาแท่งเหล็กกลมๆ หรือจะเป็นไขควงก็ได้ แหย่เข้าไป แล้วก็ใช้ค้อนค่อยๆเคาะไม้ออกครับ แท่งไม้มันก็จะหลุดออก ไอเดียนี้ก็จะเป็นการทำให้เราถอดประกอบได้ โดยที่ไม่ต้องยิงน็อตหรือสกรูเลยครับ หลังประกอบเสร็จ ผมว่ามันก็มีความแข็งแรงอยู่ แต่ก็ยังมีจุดที่ผมต้องแก้ครับ เวลาที่เสียบไม้เข้าไปแน่นมากๆ ช่องเสียบมันแน่นเกินไป ทำให้ข้อต่อมีรอยแตก ทีนี้ผมก็ต้องไปคิดว่าทำยังไงก็ได้ ให้เสียบไม้เข้าไปได้แน่น แล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไป จนทำให้ข้อต่อหัก เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า ผมจะมาแก้ไขปัญหานี้อีกทีครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆคิดว่าไอเดียข้อต่อแบบนี้ มันจะเอาไปใช้งานจริงได้ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายผมขอป้ายยาสักนิดหนึ่ง ถ้าใครอยากได้ที่ตัดขวดน้ำให้เป็นเส้นแบบนี้ ให้แอดไลน์บนหน้าจอแล้วทักมาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมพอไว้แค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า